จูน เพ็ญชุลี รอเก้อ สาวคู่กรณีสู้กลับอ้างแบบนี้เจอเม้นต์กระจุย สู้กลับเปิดข้ออ้างคู่กรณี จากกรณีที่จูน เพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลา ฟ้องสาวบุคคลที่สามโดยเรียกค่าเสียหาย สิบ ล้านบาท ตามที่เสนอข่าวไปนั้น ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านทนายของสาวจูน ทนายชายพัฒน์อนุสรณ์ได้โพสต์เฟซบุ๊ก ทนายพัฒน์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง บอกว่า คดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ เพราะตัวคู่กรณีไม่มา โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาท จำเลยให้การต่อสู้ว่าจำเลยเป็นแค่แฟนเพลงของสามีโจทก์ไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาวเป็นการกล่าวอ้างลอยๆ โจทก์คาดเดาไปเอง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน เมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยานกันในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป เปิดหลักฐานกันให้ศาลตัดสินครับ ศาลเท่านั้นคือผู้ตัดสิน แพงที่ไม่ต้องพยายาม ทนายชายพัฒน์ท่ามกลางชาวเน็ตแห่จับตารอดูต่อไป พร้อมคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว